สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูจิรการนวลละอองนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเศษส่วนที่เท่ากัน พิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษสี่ส่วนหกอ่ะเขียนก่อนเศษสี่ส่วนหก เศษสี่ส่วนหกแม่อะไรที่หารสี่แล้วหกลงตัว แม่สองไง หารทั้งข้างบนข้างล่าง สองหารสี่ได้กี่ครั้ง สองครั้ง สองหารหกได้กี่ครั้ง สามครั้ง ดังนั้นก็คือเศษสี่ส่วนหกเท่ากับเศษสองส่วนสาม อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปกัน พิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากัน ที่เท่ากับเศษห้าส่วนสิบอ่ะ เศษห้าส่วนสิบเท่ากับ เศษห้าส่วนสิบทีนี้เราใช้วิธีหาร แม่อะไรที่หารห้าและสิบลงตัวแม่ห้าไง ได้เท่าไหร่ล่ะห้าหารห้าได้หนึ่ง ห้าหารสิบได้เท่าไหร่สองดังนั้น เศษห้าส่วนสิบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง พิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษแปดส่วนสิบอ่าเศษแปดส่วนสิบเท่ากับเศษแปดส่วนสิบมีแม่อะไรหารได้ล่ะแม่สี่ได้ไหม อ่ะหารด้วยแม่สี่ได้ไหมสี่หารแปดได้สี่หารสิบได้ไหมไม่ได้ดังนั้นใช้สี่ไม่ได้ ดังนั้นถ้าเป็นเลขคู่จำไว้ใช้แม่สอง สองหารแปดได้กี่ครั้งสี่ครั้งสองหารสิบได้กี่ครั้งห้าครั้งนี่ไงดังนั้นเศษแปดส่วนสิบเท่ากับเศษสี่ส่วนห้า จำไว้เวลาหารต้องหารด้วยตัวเลขเดียวกัน เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปค่ะ พิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษหกส่วนยี่สิบเศษหกส่วนยี่สิบเท่ากับ เศษหกส่วนทั้งหมดยี่สิบมีแม่อะไรที่หารหกและยี่สิบได้ถ้ามันเป็นเลขคู่จำไว้เลยใช้แม่สองหาร ใช้แม่สองหารง่ายที่สุดสองหารหกได้กี่ครั้งสอง สาม หก สองหารยี่สิบได้กี่ครั้งสิบครั้งดังนั้นเศษหกส่วนยี่สิบเท่ากับเศษสามส่วนสิบโอเค หาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมอ่าเราเขียนมาก่อนเลยเศษห้าส่วนเจ็ดเท่ากับเศษห้าส่วนเจ็ด เราไม่รู้ว่ามันคูณอะไร แล้วข้างล่างได้ยี่สิบแปดอ่า เจ็ดคูณอะไรที่แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดถ้าข้างล่างคูณสี่ข้างบนก็ต้องคูณสี่ ดังนั้นยี่สิบ เศษห้าส่วนเจ็ดเท่ากับยี่สิบส่วนยี่สิบแปดนี่ไง ตัวนี้ก็คือต้องเติมยี่สิบ ข้อที่สอง หาจำนวนที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้ เท่ากับ เอ่อ เท่ากับ สิบสองส่วนสิบแปด เห็นปะ จากตัวมากไปหาตัวน้อย แสดงว่ามันต้องเป็นหาร ท่องไปสองดิ สองอะไรได้สิบหก เอ้ย สองอะไรได้ สิบสอง สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสาม หก สองสี่ แปด สองห้าสิบ สองหกสิบสอง แสดงว่าต้องหารด้วยหก เมื่อข้างล่างหารหก เอ้ย เมื่อข้างบนหารหก ข้างล่างก็ต้องหารด้วยหก มีค่าเท่ากับหกหารสิบแปดอีกครั้ง สาม ตอบสาม นี่ไง ดังนั้น สิบสองส่วนสิบแปด เท่ากับเศษสองส่วนสาม ข้อสรุปเลย สรุป ถ้าจากเลขมาก ไปหาเลขน้อยเนี่ย จำไว้ต้องเป็นวิธีหาร และถ้าจากเลขน้อยไปหาเลขมาก ก็ต้องเป็นวิธี คูณ ลองดูนะ สรุปมีแค่นี้ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูค่ะ